ก็กราบสวัสดีผู้ติดตามทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตปลาให้ดูครับ ก็ปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็หยุดนะครับ ก็ไปกับคำเที่ยงมาก็ได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มนะครับ ก็เป็น Tiger Shortnose นะครับ แล้วก็มี Red Tail มาอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ Red Tail จะอยู่ในท่อตรงนู้นนะครับ แล้วก็อยู่ใต้นะครับ ใต้นี้ก็มีนะครับ Tiger จะมาคอนอยู่ตรงนี้นะครับ Red Tail นี่เป็นปลากินง่ายครับ เป็นปลาเนื้อปลาชิ้น เป็นปลาตายก็กินนะครับ แต่สำหรับ Tiger นี่ต้องให้เป็นปลาเป็นนะครับ อาจจะเลี้ยงยากนิดนึงครับ แต่ถ้าสำหรับผมก็ไม่ยากครับ ก็วันนี้ก็เพิ่งล้างตู้ชะโดครับ ก็เพิ่งให้อาหารเสร็จครับ อิ่มแป้นะครับ ท้องป่องหมดเลย ไอ้ตัวนี้กินเยอะสุดนะครับ จะใหญ่กว่าตัวอื่นนะครับ ช่อนงูเห่าก็เพิ่งให้หนอนนกนะครับ ก็ถือว่าโตขึ้นเยอะนะครับ แถวข้างหน้านี่ก็จะต้องได้ลงตู้ใหม่นะครับ ก็ได้ปลากั้งมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ตกอยู่ตัว 150 ครับ เป็นกั้งอินโดนะครับ ก็เอาไว้ในตู้นี่นะครับ สับตู้ Tiger กับ Red Tail นะครับ มันก็จะมุดไปอยู่ใต้ในนั้นนะครับ ไอ้ที่เห็นเป็นฟองนี่ไม่ใช่แล้วครับ ก็เพิ่งให้เป็นปลาเหยื่อแล้วก็ลูกปลาดุกแช่แข็งนะครับ มันก็อาจจะมีเป็นเมือกเป็นคาวนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวประมาณสักพักเดี๋ยวก็จะกลับ น้ำก็จะกลับมาเป็นปกติครับ ฟองก็จะค่อยๆหายไปนะครับ ก็ให้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ก็ช่วยติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ให้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ให้ก็ขอบคุณครับ